สวัสดีครับ กลับมาพบกันในฟาร์มอีกครั้งนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอขายของนิดนึงนะฮะ ถ้าท่านใดสนใจ ไก่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่หนุ่มแบบนี้ด้านหน้านี้เนาะ หรือจะเป็น ลูกไก่นะครับ จะเป็นลูกไก่ ก็สามารถทักไลน์เข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ก็มีแบ่งจำหน่ายนะฮะ ส่วนเรื่องรายละเอียดก็ทักมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนนะครับ พอมีจำหน่ายนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาสรุปตู้ฟักไข่นะครับ หลังจากที่ทดลองใช้ซึ่ง ผมทิ้งระยะเวลานานแล้วนะ ผมได้ลูกไก่เยอะมากเลยนะครับ จากตู้เครื่องนี้นะครับ ปริมาณการใส่ไข่ได้ 130 ฟองนะครับ ที่ผมได้มาแกะกล่อง ทำคลิปไปแล้วนะครับ แล้วก็ทดลองใช้ ก็คือ 130 ฟองเนี่ยเป็นตู้จีนนะครับนำเข้าต้องออเดอร์ของนะครับ ประมาณ 20 วันเนาะที่ผมได้มา ก็ สรุปก็คือมันไม่มีตัวควบคุมความชื้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมลังเลตั้งแต่ก่อนสั่งครั้งแรกนะครับ แต่ผลผลิตออกมาผมว่าเกือบจะ 100% เพราะว่าชุดแรก ผมใส่ไข่ 7 ฟองตอนช่วงเทสเนาะ มี 7 ฟอง 1 คอกกับ 15 ฟอง 1 คอกนะครับ 7 ฟองชุดแรกออก 100% 7 ตัว ส่วนอีก 15 ฟองนั้นเชื้อตาย 4 ออก 11 นะครับ ก็คำนวณดูนะครับว่ามันมีความสูญเสียประมาณไหนนะ แต่อย่างชุดล่าสุดเนี่ยใส่ไป 9 ฟองออก 9 ตัวครบเลยนะครับ ก็คือผมว่ามันมีความสูญเสียของเชื้อตายบ้างนิดหน่อยนะ แต่เปอร์เซ็นต์การออกผมว่าก็สูงนะฮะ เผื่อท่านใดสนใจกำลังมองหานะครับเป็นตู้รุ่นใหม่ไม่ใช้หลอดไฟนะครับเป็นตู้รุ่นใหม่จากประเทศจีนที่ไม่ได้ใช้หลอดไฟนะครับเหมือนจะใช้เป็นฮีเตอร์นะผมไม่มั่นใจตรงนี้อันนี้ผมคุมเอาไว้เขาจะได้ไม่สกปรกนะครับเพราะว่าฝุ่นที่นี่ค่อนข้างเยอะ ก็มาสรุปตามนี้นะครับผมว่าใช้งานได้จริง ท่านใดที่กำลังมองหาและลังเลอยู่ก็ลองพิจารณาดูได้นะครับ ส่วนนี้ก็คือ ได้จากตู้ฟักนี้ทั้งหมดนะ นี่ก็คือมาจากตู้ฟักทั้งหมดนะครับ ผมเอามาแก้ไขปัญหาคือ1คือแม่ไก่กินไข่ ผมจะเก็บไข่ออกแล้วมาฟักเองนะครับกับ2แม่ไก่ทิ้งไข่ที่ผมเอามาแก้ปัญหานะครับ ก็คือแม่ไก่ทิ้งไข่ก็หมายถึงว่าสมมุติเขามี8หรือ9ตัวนะครับ9ฟองแล้วพอดีว่าลูกไก่มันออกมาแล้ว4ฟองอย่างเงี้ย มันพาลูกออกหากินเลยมันทิ้ง5ฟองอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ยอมไปฟักต่อนะครับผมก็จะมาใส่ตู้1 ถึง 2 วันก็ออกครบหมดนะครับถ้าเขาแบบมีเชื้อมาแต่แรกนะฮะ แล้วก็วันนี้ผมจะมาเดินสายน้ำนะฮะของมาถึงแล้วเนาะท่อ PE นะครับผมสั่งมาทั้งหมด2ไซส์นะฮะจะมีไซส์32มิล แล้วก็ไซส์20มิลนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะของแล้วก็ทดลองดูก่อนนะ ตอนแรกเลยผมจะมาเดินเป็นละอองน้ำนะครับเขาเรียก อะไรนะ ทำละอองอ่ะเพื่อลดอุณหภูมินะครับ แล้วก็อย่างที่2คือจะเดินบนหลังคาด้วยนะครับผมจะเดินบนหลังคาทั้งหมดเลยนะ ตั้งใจว่าจะเดินไว้2แบบนะครับ ถ้าช่วงไหนร้อนจัดๆก็เปิดหลังคาช่วยแต่ถ้าช่วงไหนแบบว่า ไม่ร้อนจัดมากแต่ว่าอยากลดอุณหภูมิก็อาจจะเปิดเป็นละอองนะครับเพราะว่าเราทำท่อน้ำเอาไว้อยู่แล้วเนาะแต่ผมไม่มั่นใจว่าท่อน้ำตรงเนี้ย แรงดันน้ำจะพอไหมนะครับ ตรงนี้ผมยังไม่มั่นใจนะฮะแต่เดี๋ยวจะทดลองเดินไปก่อนนะครับจะเดินทั้งหมดเดินแค่ขอบนอกนะครับละอองเพื่อลดอุณหภูมิ ตัวนี้ผมไม่ไหวนะครับเนี่ยออกเฉพาะแค่ต้นทางนะครับฝอยละอองนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเดินเป็นท่อใหญ่เลยเนี่ยเป็นท่อนิดเดียวเองท่อเท่าสายออกซิเจนนะฮะ <laughs> เลยสั่งท่อมาใหม่นะครับ ส่วนรายละเอียด ตัวท่อนะครับ20 มิลน่ะมันเป็น ม้วนหนึ่ง200 เมตรนะครับผมได้มาในราคา585 บาทนะครับสั่งทางแอปส้มเนาะออนไลน์นะครับซึ่งผมไม่มั่นใจว่า ไปซื้อตามร้านค้าจะได้ราคาถูกกว่าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบเลยนะครับแต่ผมสั่งแอปส้มเนาะ585 บาท ส่วนเมนใหญ่เลยที่ผมจะเดินไปทางส่วนด้านในนะครับคือเลาะรั้วกำแพงยาวไปทั้งหมดไล่ไปนะครับผมใช้เมน32 มิลนะครับ32 มิลน่ะมันม้วนหนึ่งมันแค่100 เมตรนะครับ1ม้วนในราคา 1,000 บาทนะฮะแจ้งต้นทุนก่อนเนาะ ส่วนเรื่อง หัวปล่อยเขาเรียกหัวปล่อยเนาะหัวสปริงเกอร์หรือหัวหยดน้ำผมยังไม่ได้เลือกเลยนะเพราะผมขอเดินดูก่อนแล้วจะ ดูพื้นที่หน้างานนะครับว่าเราจะใช้ตรงไหนดีนะครับ วันนี้เดี๋ยวน้องเขาแกะเช็คท่อดูก่อนเฉยๆนะครับเพราะไม่มั่นใจว่าวันนี้จะเดินทันไหมนะฮะเดี๋ยวรอดูหน้างานอีกทีว่าตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะเดินท่อนะครับ พอเราแกะดูเราถึงมาเห็นข้างในนะครับเพราะตอนห่อมาเรายังไม่เห็นรายละเอียดของนะ เหมือนท่อหักมาพอสมควรเลยนะครับเนี่ยดูตัวอย่างนะเนี่ย หักถึงขั้นแตกไหมผมยังไม่มั่นใจเลยนะครับเนี่ย เนี่ยนี่ตรงนี้ผมว่าน่าจะมีปัญหานะอาจจะนะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีแต่โชคยังดีหน่อยตัวหักหนักๆมันอยู่ต้นสายเนาะประมาณ1 เมตรนะฮะ แต่ถามว่าข้างในเป็นไหมเป็นนะข้างในก็เป็นนะแต่ไม่หักเหมือนต้นสายนะครับถ้าเป็นไปได้เสียก็คือตัดประมาณ1 เมตรตรงนี้ออกนะครับถ้าเสียจริงๆนะ นี่ก็คือ ให้ดูนะครับว่าของที่ได้มาเป็นยังไงนะครับ เป็นข้างขอบเขียวนะครับตัวนี้ ผมเห็นว่ามันมีหลายสีแล้วแต่ละสีมันก็ความทนในแรงดันน้ำต่างกันด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเช็คดูถ้าใช้ไม่ได้คงต้องตัดออกแต่โชคดีที่เป็นแค่ตรงต้นทางนะประมาณ1 เมตร